สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตั้งใจมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เราได้ไปอบรมหลักสูตรของอาจารย์ดรบรพัฒน์นะซึ่งหลักสูตรชื่อว่า Sense of Purpose นะคะ
ค่ะใช่ Sense of Purpose อะนะคะ ตอนที่ไปเรียนอาจารย์ก็ถามว่าเออความคาดหวังของการมาเรียนเนี้ยเราต้องการอะไร เรามองเรื่องของสิ่งที่เราจะไปสู่เป้าหมายอย่างไร เราทำงานอยู่ที่ เอ ไอ เป้าหมายของเราก็คือเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนองค์กรให้ไปสู่เป้าหมายที่องค์กรตั้งไว้อย่างมั่นคงเนาะแล้วของนิดล่ะ
ในชีวิตประจำวันน่ะมันจะเจอปัญหาหรือเจออุปสรรคที่มันเข้ามาใจของนิดอะนิดอยากอยากมีความสุข
อืม
ในชีวิตแต่ละวันเมื่อไหร่ที่นิดมีความสุขนิดก็จะสามารถที่จะทำให้คนรอบข้างมีความสุขได้และสามารถที่จะทำให้งานหรืออะไรที่ได้รับมอบหมายประสบความสำเร็จได้ค่ะพี่ยุ้ยอันนั้นคือสิ่งที่นิดคาดหวังค่ะ
อืม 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 แต่ว่าพอเราเรียนไปแล้วเนอะอาจารย์ก็จะสอนเราว่าเป้าหมายเราเนี่ยควรจะเพื่อคนอื่น
อ่า
ใหญ่ขึ้น
ใช่
เพื่อองค์กรอาจจะเล็กไปต้องเพื่อประเทศเพื่อโลกใบนี้ฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องเพื่อโลกแหละเนาะมันมาเราก็ค่อยๆถอยลงมา
ในช่วงของกิจกรรมจะมีทั้งหมดสามกิจกรรมในวันแรกจะมีสองกิจกรรมก็คือจะเป็นในส่วนของกิจกรรมการโยนบอลนะคะโดยให้สองคนเนี่ยจับคู่กัน
ค่ะ อืม
แล้วก็โยนบอลเริ่มจากระยะสั้นๆก่อนแล้วก็ค่อยขยายออกไป
อืมเราไปสุดเกือบสุดห้อง
ใช่ใช่
สุดท้ายเรารับได้ไหมรับได้เออ้นั่นหมายถึงอะไรคือพี่พี่ได้เรียนรู้ว่าเราไว้วางใจกันเราเราเชื่อใจกันเรามั่นใจในทีมอะความสำเร็จมัน
รับได
มันจับถึงอะ
สิ่งที่อาจารย์สอนอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เวลาที่มันพลาดอะค่ะเราเราอย่าซ้ำเติมแต่ให้เป็นการให้กำลังใจกันนี่แหละมองกลับมาว่าถ้าเรากลับมาที่ทำงานแล้วเรามองว่าเฮ้ยถ้าเราเปรียบว่างานอะมันเป็นเกม
อืม ค่ะ
แล้วคนในทีมที่เล่นก็คือแต่ละแผนกนั่นแหละที่ช่วยกันผลักดันให้เป้าหมายมันสำเร็จอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็มองงานของเราให้มันสนุกอะนี่ก็จะเชื่อว่า
อืม
มันจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้เป้าหมายไปสู่สิ่งที่วางไว้ได้ค่ะพี่แล้วที่สำคัญคือในกรณีที่มันล้มเหลว
อืม อืม
เราก็ไม่ซ้ำเติมกันใช่เหมือนที่เขาน่าจะใช้คำศัพท์ว่า
เนาะ
failure is learning มั้งคะพี่ยุ้ยใช่
อ่า เราก็มีพลาดบ้าง
ใช่
แต่เราก็ very good
excellent อ่าประมาณนี้ค่ะพี่ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วก็ขยับถัดมาก็เป็นกิจกรรมที่สอง
ที่สองจะเป็นตีกอล์ฟอาจารย์จะสอนเราว่า ในส่วนของการตีกอล์ฟอ่ะจะแบ่งเป็นสามโซนด้วยกันโซนแรกอ่ะจะเป็นโซน thinking zone โซนที่สองเป็น
อืม
play zone แล้วก็โซนที่สามที่ cover ทั้งสองโซนอ่ะเรียกว่า happy memory zone ค่ะ
อืม
ในส่วนของเกมนี้พี่ยุ้ยคิดว่าพี่ยุ้ยได้รับอะไรจากการทำเกมนี้บ้างนะคะการตีกอล์ฟ
พี่รู้สึกว่าสมาธิพี่ตรงนั้นน่ะดีมากเลยพี่แบบทำตามแผนพี่ไม่นอกแผนพอตีไปแล้วอ่ะสิ่งที่ที่เราได้คือ เหมือนมัน สงบเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ว มันว่างอ่ะมีความสุข
อืม
เรารู้สึกสนุก ทั้งๆที่ เราเราเล่นเกมอยู่แต่เราความสุขที่เกิดขึ้นมันมันมันไม่ได้เกิดจากการตีสุขสนุกอย่างเดียวแต่มันเกิดขึ้นอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นในใจเราอ่ะพี่ก็รู้สึกแบบเออดีชอบ
จ้ะ ไอ้พี่ตีเก่ง
แล้ว เออแล้วเราก็ได้ตามแผนแล้วก็แบบมัน
พี่ตีเก่งยิ่งมัน
มากสนุกมากเออ
ยิ่งจังหวะมันลงอ่ะมันยิ่งสนุกใช่ใช่
ใช่ จริงๆคือวางแผน
ใช่
สื่อสาร
ใช่ค่ะ
ลงมือทำให้กำลังใจกัน
ใช่
แล้วก็กลับมาปรับแผนใหม่
ใช่
ใช่ไหม
แล้ว final สุดท้ายก็คือเราได้ตามเป้าหมาย
ใช่แล้วถ้าพี่ถ้าพี่ประเมินดูแล้วเนี่ยพี่ก็คิดว่าคะแนนเราก็ไม่ธรรมดา
ลงหลุมลงหลุม นี่ ใช่ใช่ใช่
อันที่สองเริ่มเริ่มกิจกรรมอะไรนะ
มันจะเป็นนั่นค่ะตั้งคำถามเนาะ Who are you
เออใช่เดี๋ยวเราลองเล่นให้ดู
โอเค
คุณเป็นใครคะ
นิดอ่าเป็นคนใต้ค่ะ
คุณเป็นใครคะ
นิดเป็นคนชอบความซื่อสัตย์ค่ะเนี่ยเรา
เนี่ยแหละค่ะเราก็จะถามคำถามนี้ไป ยี่สิบครั้ง
เรื่อยๆ คืออาจารย์จะบอกว่าคำถามแรกอะที่เราตอบมาแรกๆอะห้าคำถามแรกอะ
ห้าห้าคำถามแรกอ่ะให้ตัดออกไปเลยหลังจากคำถามที่หกหรือคำถามที่เราต้องนึกแล้วอ่ะนั่นคือตัวเราเพราะว่ามันเริ่มจะต้องคิดละเริ่มจะต้องวิเคราะห์เริ่มจะต้องเอ๊ะเราเป็นใครตรงเนี้ยถ้าเราเราเราพัฒนาต่อยอดได้อ่ะพี่คิดว่าเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยซึ่งอย่างเนี้ย
อาจจะ
สุขมากพอกิจกรรมนี้แล้วไปกิจกรรมไหนอีก
กิจกรรมอาจจะเสร็จจะเป็นเรื่องทฤษฎีและเดี๋ยวน้องๆน่าจะอยากรู้คำว่าคลังคำศัพท์ค่ะพี่ยุ้ย
ใช่ โลกนี้ไม่มีปัญหาค่ะโลกนี้มีแต่งานวิจัย
นี่คำที่
ทำไมคะ
ก็เพราะว่าถ้าเรามองมันว่าเป็นงานวิจัยมันเป็นเชิงบวกแล้วเราก็อยากที่จะแก้ไขทำงานวิจัยให้มันสำเร็จแต่เมื่อไหร่ที่เรามองเป็นปัญหามันคือทางลบมันก็จะรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคระหว่างทางมากมายอย่างเงี้ยค่ะต่อไปค่ะคำคำศัพท์อันที่สองก็คือ you are what you think
You are what you think ถ้าเราทิ้งความสุขเราก็ทุกข์
ค่ะ
แต่ถ้าเราทิ้งทุกข์
เราก็สุขค่ะ
เราก็สุขใช่
โอเคคำศัพท์ถัดไปหลอกตัวเองให้คิดบวกเขาบอกว่าการคิดบวกหรือ positive thinking อะค่ะมันไม่ใช่การหลอกตัวเองหรือไม่ใช่เป็นคนโลกสวยแต่มันเป็นการเหมือนเราฝึกสมองของเราอะค่ะให้เรามองแต่สิ่งดีๆคิดแต่สิ่งดีๆแล้วสิ่งดีๆก็จะกลับมาหาตัวคนคิดคนคนนั้นนะคำถัดไปนะคะคือคำว่า
ใช่
no bully ค่ะซึ่งมันจะมีทั้งหมด หก ดี ด้วยกันก็คือมี เบิ้ล บี้ ใบ โบย บล็อก แล้วก็ blame นะคะ
อืม
โดยเบิ้ลเนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับว่าเราต้องไม่ดูถูกคนอื่นนะคะใช่แล้วก็บี้ก็คือการที่แบบไปจี้อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ใบก็คือจริงๆเราไม่ควรเงียบนะมีอะไรเราควรคุยกันมากกว่าใช่ค่ะแล้วก็โบยก็คือเหมือนกับการโยนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ้ย
ใช่ อืม ใช่ โยนความผิดให้คนอื่นเนาะ
ใช่ใช่เราไม่ควรทำนะคะแล้วก็ ในส่วนของ
บล็อก
บล็อกบล็อกคืออะไรบล็อกก็คือการปิดกั้นความคิดคนอื่น
อืม
ไปกัดไปขัดขวางอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่จะให้คนอื่นไม่ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราไม่ควรทำแล้วก็ blame นะคะสุดท้ายก็คือ
ก็เบรฟ
blame ค่ะ คำศัพท์ถัดมาสติก่อน purpose
แล้วนิดล่ะนิดคิดเรื่องนี้ยังไง
ของนิดนะคะนิดคิดว่าสติก่อน purpose คือนิดมองถึงเป้าหมายการที่เราจะทำเป้าหมายมันสำเร็จได้ค่ะพี่ยุ้ยมันต้องเริ่มจากการมีสติก่อนคือเรานิ่งอยู่กับปัจจุบันแล้วเราสามารถกลั่นกรองระบบความคิดเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
มันจะทำให้เป็นระบบแล้วการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายมันง่ายขึ้นถัดมาค่ะอันนี้ต่อดอทจุดชีวิตจาก A ไป B
ทุกคนมีจุดดำชีวิตที่เกิดขึ้นนะพี่เชื่อว่าทุกคนเคยผิดพลาดเราเคยผ่านมาละฉะนั้นกว่าที่วันนี้เราจะได้ภาพสวยๆอ่ะแปลว่าเราเรียนรู้เนาะ
ใช่
failure is learning ก็คือเราเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นแล้วก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนวันนี้มาถึงวันนี้เราก็จะไม่กลับไปผิดซ้ำเดิม
ใช่
เราก็จะต่อภาพให้มันสวยขึ้นให้มันดีขึ้นเนาะอืม
ใช่ใช่ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วน A ไป B เนี่ยก็คือเขาสอนให้เรามองว่าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นใครเรามาจากที่ไหนส่วนจุด B อ่ะก็คือเป็น new เราอะค่ะเป็น new พี่ยุ้ยเป็น new นิดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นเป้าหมายที่เราวางแผนไว้โดยที่ระหว่างทางค่ะสิ่งที่อาจารย์สอนมาก็คือว่าการยืนยันความเชื่อหรือบอกว่าเราอะเชื่ออะไรแล้วเราให้เราอะพูดออกมาบ่อยๆ
อืม
แล้วก็ชมบ่อยๆเหมือนกับเป็นการเขาเรียกกระตุ้นใช่ไหมคะจิตใต้สำนึกของเราอะค่ะว่าเราอยากทำอะไรคือไม่หลงลืมมันอะคำศัพท์ถัดไปอ่า
อ่า
พี่ยุ้ยเลยอันเนี้ยพี่ยุ้ยหนูว่า
pay it forward
ใช่ใช่คำนี้หนูว่าใช้ได้กับพี่ยุ้ยเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่เป็นสายเปย์เอ้ยไม่ใช่
ใช่ <laughs> จริงๆอะ
เราเลือกที่จะให้ก่อนเนาะเราเลือกที่จะช่วยก่อนไม่ได้คิดอะไรเยอะนอกจากตอนทำอ่ะเรามีความสุข
ใช่ค่ะ ใช่
ตอนทำเรา เรารู้สึกดีเราก็ทำ
จ้ะ คำถัดไป play to win
อ่า
อ่า
อันนี้หนูนิดอธิบาย
ก็คือเหมือนกับเขาเรียกว่าเลือกที่จะเล่นใช่ไหมคะหรือว่าเลือกที่จะทำอะไรเพื่อให้สุดท้ายอ่ะเราชนะหรือว่าเรามีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ว่าบางครั้งอ่ะเราไม่ต้องเป็นที่หนึ่งก็ได้เนอะ
ถูกเราไม่จำเป็นต้องเป็นที่หนึ่งใช่ใช่
ใช่ แต่เราก็สนุก
ใช่ power of positive สุดท้ายแล้วคิดบวกมันดีกว่าคิดลบแน่นอนมันทำให้เรา
อืม
ทำอะไรจากเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายได้ถัดมานี่ค่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของ fix mindset ใช่ไหมคะ
ค่ะ
mindset ก็คือวิธีคิดของคนคนหนึ่งที่มันถูก fix มาตั้งแต่เราเป็นเด็กจนกระทั่งเราเติบโตอันนี้มันเรียกว่าภูเขาน้ำแข็งนะคะน้องๆซึ่งด้านบนสิ่งที่เราเห็นนะภาพที่คนอื่นมองพี่ยุ้ยภาพที่คนอื่นมองพี่นิดก็คือภูเขาน้ำแข็งด้านบนซึ่งเป็น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้นน้องๆไม่รู้หรอกค่ะว่าลึกลงไปข้างในใต้ภูเขาน้ำแข็งของพี่ยุ้ยของพี่นิดเอ้ย
สวยแค่ไหน
ต้องลองดูค่ะคำถัดมา deliberate practice ก็คือการฝึกความรอบคอบ
Deliberate
นี่จะชอบคำนี้มากเลยนะคะ ที่อาจารย์สอนคือมันมีสามคำก็คือเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำแล้วก็ทำทีละอย่าง
อืม อืม
เหมือนกับการที่เรามีสติ แล้วก็ทำใส่จดจ่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างช้าๆแต่ว่าช้าแต่ชัวร์อย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม เออช้าแล้วงานมันจะช้าไหมนิดคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไง
โอ้ นิดมองว่าช้าต้องถามว่าเราคำว่าช้าของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันช้าของนิดในที่นี้คือในการทำงานแต่ละอย่างอะค่ะเราต้องมีการวางแผนแต่ว่าถ้าสมมติว่าวางแผนมันอาจจะมีเวลามาหน่อยนึงถูกไหมคะพี่ยุ้ย
อืม อืม ค่ะ
แล้วแต่ว่ามันได้ถูกกลั่นกรองว่าเราจะทำหนึ่งสองสามมีการ priority ว่าจะทำยังไงกับอีกการหนึ่งคือไม่วางแผนคือทำเลยอันนั้นแหละเร็วอย่างเงี้ยแต่แต่สุดท้ายออกมาแล้วมันไม่ได้อย่างเงี้ยจ้ะโอเคค่ะ
อ๋อจับถูกไม่จับผิด
ใช่แนวคิดอ่ะอาจจะไม่เหมือนกันนะคะว่าสมมติเขาทำในสิ่งไม่ถูกต้องแล้วเราไปบอกเขาว่าอันนี้คุณทำไม่ถูกต้อง
อืม อืม
บางคนเข้าใจแต่บางคนอาจจะไม่เข้าใจก็ได้แต่ว่าสิ่งที่สามารถช่วยได้ก็คือนิดว่าการสื่อสารถ้าเราอธิบายถึงเหตุผลที่เราอ่ะแจ้งหรือเตือนเขาอย่างเงี้ยจ้ะ
อืม เสนอแนะเนอะเป็นเสนอแนะ
เสนอแนะใช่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 
เสนอแนะแบบตรงไปตรงมาเสนอแนะแบบหวังดี
ใช่ใช่
เสนอแนะแบบความเป็นห่วงพี่เชื่อว่าถ้าเราเราพูดบนความรู้สึกแบบนี้คนฟังก็น่าจะเข้าใจเนาะ
เข้าใจ หนูคิดว่าเขาเข้าใจจ้ะ
ไม่ต้องรู้ฝึกปล่อยวาง
เราอ่ะไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกเรื่องมันอาจจะมีบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เราอ่ะสงสัยใช่ไหมคะแต่ว่าพอเรารู้แล้วอ่ะเราเป็นทุกข์
เออจริง
อาจารย์บอกว่าก็ไม่จำเป็นจะ
อย่าไปรู้มันเลย
มันเราต้องไม่กลับไปคิดอะค่ะแล้วต้องหา activity มาช่วย
เปลี่ยนเรื่อง
คือ อ่าใช่ใช่ใช่ต้องเปลี่ยนเรื่องไม่คือต้องไม่พูดเรื่องเดิมอ่ะ
เออ
อ่าคือเราต้องเปลี่ยนเรื่องคุยอะไรเงี้ย
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนกิจกรรม
สังคายนา
สังคายนาตัวเองบ่อยๆเราต้องกลับมาทบทวนตัวเองมันก็คือการคุยกับตัวเองแหละ
ใช่
แต่ว่าคุยในที่นี้ต้องคุยด้วยความเป็นกลางด้วยว่า เออบางครั้งเราอย่าเข้าข้างตัวเองมากนักเราก็มีนิสัยไม่ดีเหมือนกัน
ใช่ใช่
เราก็มีผิดเหมือนกัน แล้วก็ถ้ารู้ตัวว่าผิดก็ไปขอโทษซะถ้านิสัยไม่ดีก็แก้ไขซะ
ใช่ ยิ่งถ้าเราเรารู้ตัวเองไวแล้วก็ปรับปรุงมันมันก็จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น
อืมเนาะไม่ต้องไปเสียเวลาเยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแก่แล้ว
แก่แล้
ได้อยู่ค่ะ
วแต่ยังได้อยู่ค่ะ
อีกแล้วแล้วเราได้ค่ะคุณใกล้คุณตัดได้มันจะมีสามคำอย่ากลัวอย่าลังเลสงสัยแล้วก็อย่ายึดติดค่ะพี่ยุ้ย
อืม
ใช่
บางครั้งเราต้องเปิดโอกาสเปิดโอกาสให้ให้น้องๆได้ลองทำ
ใช่ ใช่
อย่ากลัวว่าน้องจะทำผิดอย่ากลัวว่าเดี๋ยวมันจะพลาดก็แต่ถ้าพลาดอ่ะพี่ก็จะบอกน้องนะพี่ก็จะบอกน้องว่าเออ เราเรียนรู้อะไร เราคิดว่าเราควรจะแก้ไขหรือปรับปรุงครั้งต่อไปยังไงเนาะแล้วก็ไม่ยึดติด
ใช่
วิธีไหนก็ได้ที่มันไปถึงเป้า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราได้ไปเรียนหลักสูตรใหม่เดี๋ยวเจอกัน
เราจะมาเล่าให้ฟังใหม่แล้วเจอกันแน่นอนเพราะเราไม่หยุดเรียนรู้
ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ